ยกตัวอย่างจากเคสของตัวเองนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมก็อาจจะมีหลาย ๆ คนเป็นแบบที่ผมเป็นเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เรากำลังจะเดินไปทำอะไร
ครับ
ในที่ที่หนึ่งเราเดินไปแล้วไปถึงตรงที่ที่เราจะทำแล้วอยู่ดีๆว่า เอ๊ะ เราเดินมาตรงนี้เราจะทำอะไรนะ อย่างนี้เรียกว่าสมองเสื่อมไหมฮะคุณหมอ
ผมแนะนำว่าสบายใจได้เลย ท่านผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านเองก็คงมีประสบการณ์นะครับ หรือแม้แต่ว่าเรากำลังจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราถูกขัดจังหวะ เช่นมีคนมาชวนคุย
อืม
เมื่อเรากำลังจะกลับไปทำสิ่งนั้นเรากลับลืมไปแล้วว่าเราทำถึงขั้นตอนไหนหรือเรากำลังทำอะไรอยู่
ครับ
กรณีเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นแค่เหมือน forgetfulness คือเป็นลักษณะคือขี้ลืมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลักษณะของโรคสมองเสื่อมนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจจะจำตั้งแต่แรก
ครับ อือฮึ
คือไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่หรือเราโฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่ แต่ว่าเรามีเรื่องแทรก
อืม
เรื่องที่เราคิดในหัวเราหลายสิบเรื่องเลยในวันวันหนึ่งทำให้เราไม่ได้จดจ่อมีสมาธิอยู่กับสิ่งที่เราทำตรงหน้าเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็คือไม่ได้เป็นลักษณะของโรคสมองเสื่อมนะครับ
อือฮึ อืม ครับ ครับ ครับ